I wonder what will we find over there.
Let's go. Got a heavy arsenal here.
เอ้ยใครโทรมาชิบหายกูลงลาวะ
ใครโทรมาให้เกียรติเพื่อนกูนิดนึงเพื่อนกูลงลาวาแล้ว
ฮัลโหล
I found a little something
โดนลายอ่ะแบบลายพับ
บอกแล้ว
ลายพับจอ รอพับใจเอ้ ย
We're not all in the ring. For VIPs only.
Shop Open for VIP O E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 
มันไปเปิดที่ไหนวะ
ข้างบนหลังคา
แม่งเอ้ยเปิดสสูงเลย
Care package coming down.
กลัวมันถึงไม่ทัว
เพื่อใต้สงสัย
เตรียมตัวทำอะไร
ว่าใช้แผ่นรองเมาส์แบบไหน
ฮะ
เจเนอเรล แล้วทำไมฉันกลายเป็นหุ่นยนต์ไปด้วย
<laughs> เป็นโรคติดต่อหุ่นยนต์เป็นโรคติดต่อ
ตันปกติหน่อยเพื่อน ตันมันก็ปกติว่ะ เป็นคือตันดี
อ้าลงแล้ววะ
<laughs> ไอตันอยากจะสัมผัสความอบอุ่น
ช่วยด้วย
ตันไม่ไหวหรือว่า
ช่วยด้วย ลงก็ได้โอ้ยโอ้ย ขึ้นทางไหนวะเนี่ย คน
I've spotted an enemy.
คนคนคนสายพงละคนเลย
อยู่บนตึก อะสองตี้กันมาสู้กันอยู่
I've spotted an enemy.
นันน่าสนใจมาก ไปดิเราเติมไหม
เราเป็น third แล้วเดี๋ยวจะมีตี้ fourth มา
โอเค
อยาก live stream ตอนเล่นเกมจัง
พอไหลจริงว่า
เอาจี
แบบ
จัดเลย
บนบ้านเลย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 
อยากดังแบบไม่ถึงขนาดแบบ
Laying fences.
ดังอะ แต่แค่แบบ
Fence them in.
ได้ donate ค่าเบียร์
Fences.
อะไรอย่างเงี้ย
Laying fences.
ล้มหนึ่ง
Reload.
หนึ่งตัวเกือบแพ็คอยู่ข้างบน
สองตัวสองตัว
Coming artillery.
เอาเราไปเราขึ้นไปช่วยขึ้นไปช่วย
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียวนี่เลยนี่เลยแอดท้ายแอดท้าย
น็อกน็อกน็อก
โอเคสวย
Come on, I still need you.
ไม่ต้องทำอะไรเลย
The whole squad.
ผมเป็นคนเดียวที่ไม่มี skill ขึ้นข้างบนแม่ง
Planting fences.
อ้าโดนลอย
บอกแล้วว่าตานี้จะไม่ฮิวปืน
You'll know. Using an adversary's relay.
กลับมานี่
ไม่นะโดน warp ออกมาตาย
Post will know.
ได้ยินปะใต้ตีนนะตันมีปะ
ไม่ได้ยินนะ
เดี๋ยวใต้ตีนกูนะ
ไม่เห็นการเคลื่อนไหวที่ไหน
เนี่ย
Putting down a fence. Fence them in.
กูว่าใต้ตีนเรา
Fence them out.
หรือว่าเตียงเราไม่รู้
ไม่ใช่
ไม่เห็นมี
Welcome to the shop. Eu tenho de tudo.
ไปบ้านนู้นบ้านนู้น
เฮ้ยมีคน ยิงมีคนยิง
Spotted an enemy.
50
ก่อแตก
แฮะ
เฮ้ย
ใครเนี่ยไอ้เหี้ย
ใกล้ๆ
I'm down.
เอฟกำลังไป
Spawn.
โอ้ย
Tossing
โลแล้วตัวหนึ่งสองตัวสองตัวนะ
สองตัวใช่ไหม
ตรงกูเลย สองตัวตรงกู
อืม
Planting fences. Anyone passes through here? Reloading. Putting down a fence.
โอ้โห
ใกล้ๆเหรอ
ไม้ส่วนใหญ่แม่งคือ
ข้างหน้าข้างหน้าหนัวกันทุกคนทุกคนมาแล้วทุกคน
Spotted an enemy.
ไปกำลังไปขอไปเอาอีโวก่อน
ใครอยู่ไกลสุดใครอยู่ไกลสุดมาแล้วด่วนๆช่วยด้วยมีคนอยู่ใกล้มีคนอยู่ใกล้
ไม่ไกลสุดพอกู
We are not alone. Look over here.
กำลังไปกำลังไป
ไม่ช่วยไม่ช่วย
โดยความเร็วสูงสุดความเร็วสูงสุดเน้นย้ำความเร็วสูงสุด
อัปเกรดก่อให้
Good news. I'm in trouble.
โอ้ชิบหายแล้วมันอยู่รอบชั้นเลย
ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยน mindset ให้เล่น Apex เหมือน Call of Duty
Combat's too noisy.
งั้นมัน
เราไปละ
Shush now. Planting fences.
ไปแป๊บ
มันยิงหลังฉันมันยิงหลังฉันอยู่ไหนวะ
Shut.
ผมโดนล้อผมซ้ายขวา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 
I'm in
ไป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 ไกลละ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 
เกาะไหมเกาะกูไหม
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ขอแตกหนึ่ง
ปั๊มได้ปั๊มเร็วปั๊มเร็วปั๊มได้
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวไอ้นี่ให้
มันสองตี้นะสองตี้นะสองตี้นะ
โคบให้
เอาซ้ายก่อนได้เอาซ้ายก่อนแล้วกัน
เอ้าไอ้ที่แม่งปลาติด
Lane.
แพ็คหนึ่ง จะล้มแล้วอารมณ์แล้วตอนเนี้ย มิลล่าอยู่นี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งมิลล่าหนึ่ง
Assessing the kill.
เฮ้ยใครมันโดดตามหลังมาวะ
Grenade coming in.
ผมน็อกตัวหนึ่ง
Recharging my shield.
มิลลาเจ้ล้มปะ
The
ต้องเห็นต้องเห็นต้องเห็น
Enemy. I'm spotted, taking fire.
ไม่รู้ว่ะ
Reload. Putting down a fence. If the fence gets crossed, we'll know.
มันสอง ตี้นะ ข้างหน้า เรา
Taking a moment to heal up.
โหอย่างไกล
เฮ้ยสามเหลี่ยม Treasure is good นะไป
โอ้ยเป็นไรอยู่ไกลมาก
แอดอยู่ข้างล่าง
Enemy.
Recharging shield.
ยิงสู้ยังไงดี ไปดีกว่า
วายวายไอตาลเอ้ยเอฟโดนล็อก
เฮ้ยหลังเข้าเหรอ
เฮ้ยนี่มันนั่งอยู่นี่
ฮะ
แม่งนั่งเนี่ยอยู่ข้างบนดิ
มิลานะไปนะไปไหนละไปไหนละ
ตายอ่ะ
เออ
โอเค
ลงไปลงไปละ
โอเคแม่งเนียนกับตัวปลอมมาดิถ้างั้นอะ
เออ กูก็มองดูว่าเอ๊ะนั่นไม่ใช่เพื่อนกูดิมึงเลงกูเนี่ย
มันรูดแรงมากระวังนะ
อืม
ระวังมีของ
ที่ผ่านแล้วกระสุนกูหมดนี่หว่า
โคตรแย่
อยู่บนหลังคาบ้านหลังคาบ้านหลังคาบ้าน
กำลังวิ่งไป
จะล้มแล้วแม่งเอ้ยโดนตื้อที่ผายตีหลังอ่ะ
ที่หน้าแต้แต้
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งล้มล้มล้ม
โอเคเอฟมันดึงเอฟดึงเร็ว
ได้ได้ได้
ดึงเร็วดึงเร็วก่อนที่แม่งจะมา
Half the squad's on
ตัวปืนฉีดน้ำลูดฮัลโหล
Lifeline's got your back. We've got a long way to go and a minute to do it.
ไหน วะอ๋อ
Just topping off my shields.
มันจะมาล่านะ
Yeah, take
ที่เป็นอาหาร
He'll fix you up.
ไอ้ไตมี
หมาล่าตั้น
เออนั่นแหละเราต้องการเลย
Come on. You've got 45 seconds and a long way to go.
แม่งรูดแรงมาก
เรียกกระสุนกูหมด
My favorite
โอเคไม่มีแล้ว
ต้องไปตอนนี้เลย
แล้วอย่างไกล
วงแรง
แล้วอย่างไกล
โอ้ตรงนี้นี่ว่า
ข้างหน้ามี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 ในวงกับนอกวงเอ้ยในท่อกับนอกท่อ
I feel
เอาตัวนี้นะเอาตัวนี้นะตัวนี้
โอ้ยชน
ตัวหลังตัวหลังตัวหลัง
เรามันยัดปะ
ได้ได้
ได้ปะวะ
แอดมันอยู่หลังอะรอเห็นแล้ว เอาเลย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  โอ้ยแค่คู่แค่คู่แอดโลแอดโล
จะแฮกเอ้ยจะล้มตรง
Reload.
มัน warp หนีมัน warp หนี ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
Tossing thermite.
เราต้องรวบตีเนี้ยแล้วก็ไปเอาตีหน้า
หลังกล่องหลังกล่องหลังน้ำเงินเลย
อุ้ยใกล้เฮีย
ล้มล้มล้ม
ว้าวหนึ่งว้าวล้มวง
ล้มล้ม
I've achieved maximum.
ชิบหายแล้ว
เอฟวางไอ้นี่ได้ปะวางโดน
Reload. Just topping off my shield.
อันติได้ปะ
Healing.
เอ่ม
Tossing down my halo. Just giving my shields a recharge.
Recharging shield.
วางโดนไม่ได้อะโดนมันต้องมีไอ้นั่นอะ
Wounds.
Patching myself up a bit.
เก็บยาก่อนเลยเก็บยาให้ได้มากที่สุด
อุ้ย
เออฮีทีฮีทิว
Breathe easy. I got a vault key.
ก็เดาเบาคี
เออ
<laughs> เก็บผิดเก็บผิด
Hold on, I need to heal.
เอายาไปเอายาไปได้มากที่สุดทุกคน
เออ yes sir
คอบางคอบางยาไม่มีเลย
วิ่งตามฮีชิวไปนะวิ่งตามฮีชิวไปนะ
กูลบโคตรเยอะ
Deploying heat shield.
มีใครเหลือฮีทิวอีกปะ
Deploying heat shield.
ตามมาตามมา
รอแบบว่า
Ring.
ไกลๆหน่อยก็ได้นะถ้าอยู่ในฮีทิวกูใช้บอทฮิวได้
Without an upgrade, I'm at a disadvantage.
มีอีกปะ
I got my
มีใครมีชื่ออีก ปะ
They're sending a replicator down if you need one.
ไม่มีไม่มีแต่มี eject tower
Setting up a heat
ไปไป
โทษทีโทษทีแรงแรงแขนสั้นไปหน่อย
Heal. Taking a moment to heal up. Jump drive activated.
จ้า
Listen up, the ring is not just a scrape. 1 second.
วิ่งยาวได้อยู่วิ่งยาวได้อยู่
ก็อีนี้ดี
แต่เหลือฮิวอัน
Healing. Patching myself up a bit.
Healing my wounds. Ring's not close, and we've only got 45 seconds.
โอเคฮีทิวอันเดียวกูสามารถใช้บอทได้
Don't drive in position. Hold on, I need to heal. Passing you the sugar. Not far from the ring, half a minute.
Healing my wounds.
Perhaps I should select an upgrade.
รอดพ้นไปอีกหนึ่งวัน
I believe this upgrade will light the way.
เฮีย
เป็นอีกหนึ่งวันที่อันตราย
ไป วงหน้ากำลังจะมาแล้ว
Harvester here.
ออกซ้ายไหม
เหี้ย กูต้องไปอีกแล้วเหรอเนี่ย
ออกซ้าย ออกซ้ายไหมเดี๋ยวออกขวาออกขวาแล้วกัน
ขวา
เฮ้ยคน
We are not here. I'm in trouble.
แต่แค่เหลือนัดเดียวแค่
Negating all.
ไม่วิ่งตามหลังมาเลย
That enemy shield is broken. Fing, we need to go.
เก็บยา เก็บของเก็บยาเก็บของ
Ring's moving. That was the last one. Bye-bye, squad. Care package coming in.
ยังเหลือยาอยู่บ้างปะ
มีอยู่ในนั้นนะ ไม่อยากเข้าอุโมงค์เลยอะ มีทางเลือกอื่นไหม
เข้าไปเถอะกูว่า ไม่งั้นอ้อมไกลมาก
อะไรอ่ะ
มากจริง
อะไรอ่ะ ไอโฟนเอ็กมันทนอยู่แล้ว
เฮ้ยวอล เดี๋ยว
แม่งเลย
ไม่น่าทิ้งกุญแจไปเลย
กูยังเปิดได้อยู่เพื่อนแต่ว่า
เออ แบต
ใช่เหรอ
มันเอาไปซ่อมนู่นป่าเปลี่ยนโบเปลี่ยน
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เออ
เฮ้ยบ้านนั้นมี คนบ้านนั้นมีคน
I spotted an enemy.
เราไปเล่นในวงไหมเราไปอยู่ในวงเลยอะแบบจะได้ไม่อยากวิ่งแล้วอะ ไปบ้านนู้นกันไปบ้านนู้นกัน
อุ้ยเอ้ยเอ้ยมีตัวมาเก็บไอ้ดอก
ไป
They're sending a replicator down if you need one.
ขอบนู้นไปขอบนู้น อ้อมมานี่กันทุกคนอ้อมมานี่กัน
ซื้อใหม่วะบ้านก็รวยนะ
ไปด้วยไปด้วยทิ้งเหี้ยตายยืนยิงดีกว่า เดี๋ยวกันไม่ตาย
ต้องห่วงกูไปเร็วมาก
A few more meters to the ring, and still a minute to go.
เหลือ4 ตี10 คน
We have 45 seconds, and the next ring's right there. They won't stand a chance against.
ขึ้นเมืองแล้วสมจริง
Fence deployed.
ตรงนั้นมัน มี
If the fence gets crossed, we'll know.
เฮ้ยแจมได้แล้วนะแจมได้แล้วนะถ้า
มันแจกฟรีจะตาย
มัน
I spotted an enemy.
แหลมๆออกมา หายไปตีนึงหายไปตีนึง
Only two other squads left.
เหมือนมันเห็นเรานะ
Let's go.
New kill leader. Go and watch out.
That way.
อยู่ไกลที่จะตายกูติด
สองตัวไม่ก็ตีหนึ่งเต็มๆมาตายบนหัว เกาะ แดง
Reloading.
Reload.
Just topping off my shield.
Just giving my shields a recharge.
แอดแคกแอดล้มแอดล้ม
I'm in trouble. I downed an enemy.
เดี๋ยวมันต้องชูบอะตายไปซ้ำเลย ช่วยตาย โดน third party แน่นอน
Shattered an enemy shield. Reload.
เดี๋ยวจากซ้าย
They keep falling for me. Taking fire.
ขึ้นมาขึ้นไปกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป ล้มหนึ่ง
Spotted. Taking fire.
สวยมากว่ะ
เหลือตีเดียวอะ
Down.
เมื่อกี้มันมาแล้วนะมันมาจากซ้ายเห็นบินมา
เข้ามาข่มขืนได้เลยนะเข้ามาวะ
ฮะ
ไป เราไปเข้าวงไหม
เปิดดีกว่า
ไม่รู้ เออให้เอไปก่อนเดี๋ยวโดดตาเดี๋ยวฉันโดดไปตามไปทีหลัง เผื่อเจอตัว นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Look over here.
เฮ้ยนั่น ขอม่วง
แคก
ปล่อย
สวย
โอ้โหบอกแล้วเหลือตัวเดียว ตัวเดียวจริง และเป็นหนูจริงด้วยสัตว์
กระโดดออกมาเป็น assassin
คลิปบีบสิวแล้วโคตรเพลินเลยว่ะ เฮียกูจะขึ้นเพชรแล้ว โอหนึ่ง
อย่าออกนะอย่าออกไม่นะ ใครออก
ไปไง
อ้าว
ตั้นเหรอ
อย่างน้อยมันก็ออกมาหน้าเมนูได้แล้วนะ เราจะออกไป
<laughs> หลังจากเปิดปิดเกมใหม่อยู่นาน